สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนี วันนี้เราจะพาทุกคนมารับชมศึกดวลครั้งสุดท้าย เพื่ออำลาคอบอลอนเข้าสู่ meta คอจักรพรรดิเด็ก ยู อาร์ ระหว่างโนหนึ่งและโนสองของเซิร์ฟไทย ลุง สองหนึ่งศูนย์ พลังทีม สี่ร้อยเจ็ด ล้าน กับ nobody X เซิร์ฟ หนึ่งห้าเก้า พลังทีม สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน ใครจะเป็นผู้ชนะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอา เห็นหมด ทำไงดีวะเนี่ย ยี่สิบสี่ Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง Mor Ming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม Mor Ming หรือว่าห้าพยัคฆ์หนีวันนี้เราก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ของคนห้าวเท่านั้นเนี่ยครับที่จะกล้าไปต่อกรกับ Nobody X นะมีแค่ผมเท่านั้นแหละที่เปิดก่อน Nobody X เพราะว่าผมอะเคยทำคลิปไปแล้วนะว่าใครเร็วสุดในเซิร์ฟไทยนะครับ <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็สามารถไปดูได้นะครับวันนี้ผมจะมาห้าวกับ Nobody X เนี่ยอย่างพี่บัสเนี่ยมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนี่ยจะเป็นการดวลครั้งสุดท้ายเนี่ยของคอโบลอนเนี่ยเพราะว่าถัดจากนี้เนี่ยก็จะเป็น meta ใหม่อย่างคอจักรพรรดิเด็กแล้วเนี่ยแต่ก่อนที่ไปรับชม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Mor Ming ไปแสน sub ด้วยนะครับตอนนี้ก็จะ สองหมื่นสามพัน แล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากเป็นตัวบั๊กนะสามารถไปเติมได้ที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง Mor Ming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี ลุงเซิร์ฟเวอร์ สองหนึ่งศูนย์นะพลังทีมอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด ล้านนะครับเดี๋ยวมาดูตัวละครที่เราจะไป test กันในวันนี้นะครับทีมของเราเนี่ยจะมีเกวินนะครับมีฟินิกแมนนะครับโบลอนนะครับไฟประกายแสงนะครับยุงนะครับแล้วก็คิงนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึก หก ตัวละครก่อนนะครับเพื่อที่จะไป test กับพี่บัสนั่นเองนะครับอ่ะคิงนะครับ passive สองพลังเจ็ดสิบสามล้านนะครับยุง passive สองพลังเจ็ดสิบล้านนะแฟต passive สองพลังหกสิบแปดล้านนะโบลอส passive สองพลังหกสิบสี่ล้านนะเกลวิน passive สองพลังหกสิบสี่ล้านและตัวสุดท้ายฟินิกแมน passive สามพลังหกสิบหกล้านนะครับเราจะ test ในศึกดวลไร้ที่สิ้นสุดนะครับอ่ะกดมาตรงนี้นะครับกดเริ่มจับคู่โบเข้ามานะครับปุ๊บมาดูว่าเราเจอพี่บัสไหมตอนนี้เรายังไม่เจอพี่บัสแล้วก็ต้องหัวใครไปก่อนก็ได้นะกดเริ่มต่อสู้ไปปุ๊บมา ก่อนอื่นเนี่ยผมจะข้ามจนกว่าผมจะเจอพี่บัสเองนะเฮ้อ ผมเตือนไว้ก่อนนะอย่าไปหาทำนะครับคือคือต้องเป็นคนที่กวนส้นตีนเท่านั้นนะครับถึง ถึงจะกล้าทำคอนเทนต์แบบนี้นะเออคนที่กวนส้นตีนและอยากโดนส้นตีนนะครับถึงจะทำคอนเทนต์นี้ได้นะครับส่วนใครนะครับที่พลังไม่เกิน สองถึงสามร้อย ล้านนะครับอย่าไปหาทำนะแพ้แน่นอนนะครับ เหมือนไปแจกแต้มให้เขานะจริงๆผมก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าผมอะแพ้แน่นอนนะครับเออจริงๆผมรู้ตัวนะว่าผมแพ้แน่นอนนะครับแต่ผมก็อยากที่จะสู้กับเขานะครับเพราะว่า คือเอาตรงนะในเซิร์ฟไทยเนี่ยมีพี่บัสเนี่ยครับกับลุงสองหนึ่งศูนย์นะที่พลังทีมเนี่ยเกินสี่ร้อยล้านเนี่ยแล้วก็หาคู่ต่อสู้เนี่ยที่จะสูสีกันอ่ะยากนะครับผมก็เลยจะมาสู้กับพี่บัส เพื่ออำลาคอโบลอนเองเนี่ยเพราะว่าก็จะเป็น meta ใหม่แล้วตอนนี้เราก็เจอพี่บัสเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยครับนี่เป็นไงสี่ร้อยเจ็ดล้านเนี่ยกับสี่ร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะเออนี่ทีมของเรานะครับ meta แบบว่า meta อินเดียจัดเลยนะครับเรามาเจอกับ meta ใหม่เนี่ยโหแล้วแบบเขาแบบหกดาวห้าดาวม่วงกันอย่างนี้แล้วเขามีโกแค่สื่อแล้วกูจะไหวไหมเนี่ย กดเริ่มต่อสู้ไปมาอย่าไปหยองอย่าไปกลัวนะครับเพราะว่าเป็นคอนเทนต์ของคนห้าวนะครับมา ปึ๊บ โอเคเริ่มต่อสู้ไปนะครับปริ้ง ได้เวลาเนี่ยฝั่งของเรานะครับเปิดก่อนนะเออเพราะว่าเรามีตัว speed เนี่ยฟึบได้เวลานะครับ แฟตเนี่ยดาบแห่งแสงไปหนึ่งทีครับไปบุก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 เข้าไปนะครับโอ้ยติดบวกเขายี่ไปสี่ตัวนะดาบแห่งแสงจากฝั่งพี่บัสนะป่าสวนกลับมาเหมือนกันครับโบเข้ามานะร้อยหกสิบเจ็ดล้านเนี่ยฝั่งเราโดนบวกขยี้ไปหกตัวเลยนะแต่ว่าต่างฝ่ายต่างมียุงคอยรับ damage นะเกวินเนี่ยเขาไป stun ครับตั้มโบเข้าไปนะสิบหกล้านนะโดน stun ไปหนึ่งตัวนะฝั่งเขาก็มียุงเนี่ยเพื่อที่จะล้าง stun เนนนะฝ่ายของเราก็ป่าไปหนึ่งทีครับโบเข้าไปนะร้อยเก้าสิบห้าล้านนะถือว่ารุนแรงอยู่เหมือนกันเนี่ยฟุบแล้วก็ได้เวลาครับดาวแห่งแสงจะฝั่งเราอีกหนึ่งทีครับฟุบโดดขึ้นฟ้าไปฟุบฟ้าฟ้าฟ้าโบเข้าไปนะหกสิบห้าล้านเนี่ยยุงฝั่งพี่บัสเหลือแปดตัวนะครับดาบแห่งแสงจะฝั่งพี่บัสก็ป่าสวนกันมาฟุบฟ้าฟ้าโบเข้ามาโอ้โหแรงจัดเนี่ยแต่ยุงเหลือฝั่งละแปดเหมือนกันนะตอนนี้ฟุบฟินิกดิ่งไปหานะครับคีบครับคีบโบล็อกของพี่บัสนะบุ้มจับหมงโลกแล้วพาไปหมงเหลืองนะครับก็เตรียมที่จะฟุบดาบแห่งแสงหนึ่งทีจากฝั่งเราครับได้เวลาไปฟุบไปปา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 โบเข้าไปสองร้อยห้าสิบล้านครับถือว่ารุนแรงจัดนะครับมาครับฟุบฟินิกก็ขี้โบล็อกจากสนามไปนะตอนนี้ครับฟุบปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบล็อกแล้วโดดขึ้นฟ้า แล้วก็ฉีด โอ้โหเจ็ดสิบสองล้านนะครับตอนนี้หกต่อห้านะครับฝั่งของพี่บัสยุงเหลือห้าตัวนะครับดาบแห่งแสงมาครับจากฝั่งเราครับโดดขึ้นฟ้าไปฮึบปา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 โบเข้าไปนะครับร้อยยี่สิบสามล้านนะครับฟึบแล้วก็ฟึบติดหลบดีขึ้นนะจากโกเคสึนะครับแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงจากฝั่งพี่บัสนะปาสวนกลับมาเหมือนกันครับฟึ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 บโบเข้ามาหูสองร้อยยี่สิบล้านถือว่าแรงจัดนะครับถือว่ารุนแรงจัดนะฟินิกแมนเราติดหลบหลีกเนี่ยแล้วก็ดาบแห่งแสงหนึ่งที่จากฝั่งพี่บัสนะครับปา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 โบเข้ามาหูสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านพี่ใจเย็นให้ผมได้เล่นก่อนพี่ ปึ๊บแล้วก็ได้เวลานับดาบแห่งแสงจากฝั่งเราไปอีกหนึ่งทีไปชุบบุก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 นี่สามร้อยสิบเอ็ดล้านนะก็แรงเหมือนกันยุงพี่บันเหลือสามตัวนะตอนนี้ฟาดกระหน่ำจากกระบองเลยครับบุกบุก ปั๊ม นี่โอ้โหแรงจัดนะดอกนี้เนี่ยแต่ว่ายุงยังอยู่นะแต่เกลวินเราติดโล่นะครับดาบแห่งแสงนะจากฝั่งพี่บามาอีกหนึ่งทีครับอัพปับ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 โบโอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านถือว่ารุนแรงจัดเนี่ยมาดูกันว่ายุงเนี่ยฝั่งของฝูงยุงฝั่งไหนจะแตกหมดก่อนเนี่ยแฟดของฝั่งเราไล่กลับไปสองร้อยห้าสิบหกล้านฝั่งพี่บันเนี่ยยุงเหลือทั้งหมดสองตัวเนี่ยก็ปาดจากยุงแดงไปหนึ่งทีนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเนี่ยฟึบมาครับแล้วก็แฟดนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งพี่บามาอีกหนึ่งทีครับฟุบฟุบฟุบโบหูสี่ร้อยแปดสิบล้านหูยิ่งโดนยิ่งแรงว่ะคุณเยอะเกลวินกูตายแล้วเกลวินกูตายแล้วฮัลโหลครับตอนนี้นะครับแล้วก็ตัวละครของเราติดโล่ไปหนึ่งตัวนะครับฟึบคิงครับจากฝั่งของพี่บันนะครับไล่ตีมานะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงจากแฟดของเรานะฟึบบุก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 เข้าไปนะร้อยหกสิบแปดล้านนะฝั่งพี่บาคือยังไม่ติดโล่นะยุงยังไม่ตายด้วยนะ <laughs> ยุงยังไม่แตกด้วยนะครับดาบจรวดนะโอ้โหแรงจัดโอ้ยแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านโอ้โหโบล็อกกูลงไปนอนตาเหลือกเลย <laughs> โบล็อกกูลงไปนอนตาเหลือกเลยนะครับฟุบแล้วก็ปาดไปครับจากแฟดของฝั่งเรานะตอนนี้รูนแดงยังไม่ได้ทำงานตอนนี้รูนแดงทำงานครับเข้าไปสองร้อยหกสิบแปดล้านนะฝั่งยุงพี่บาสก็แตกหมดแล้วเหมือนกันนะครับติดโล่ด้วยนะครับเสียให้ความหวังจากคิงของฝั่งเรานะครับเด้งเลื่อนนะครับพริ้งมาครับโบะไปปุ๊บไปเลยลูกพ่อได้เวลานะครับดาบแห่งแสงฝั่งพี่บัสนะครับทำงานก่อนนะฟุบมาปับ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 โบะเข้ามาโอ้ยแค่เก้าร้อยหกสิบหกล้านเกือบพันล้านคนแรงจัดเนี่ยโบลอตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกหนักหมัดทลายพระสุธาจากโกคสึเดี๋ยวเหยียบพื้นไปหนึ่งทีแล้วก็หินทุ่มมาตั้มโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบแปดล้านนะตายไปอีกแล้วนะสองตัวนะฟินิกแมนกูแทบกูแทบไม่ได้ทำอะไรนะดาบแห่งแสงเนี่ยจากไฟประกายแสงไปฟูโบนี่ครับห้าร้อยสิบสามล้านได้เวลาโต้กลับมาฝั่งพี่บาติดโล่ไปแค่ตัวเดียวเนี่ยตอนนี้ตอนนี้รอบชุบเราหมดนะครับชุบมันได้แค่เกวินนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งเราไปหนึ่งทีไปฟุบบุบบุบบุบโบเข้าไปสามร้อยสิบเก้าล้านนะฝั่งพี่บาก็ยืนชิวเลยนะครับดาบแห่งแสงมาอย่างนี้ครับฟุบบุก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 เฮือ เฮือเกวินกูไปหวานนี่แล้วนะครับฟึบดาวแห่งแสงจากฝั่งเรานะครับฟึบโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ได้ละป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 ะโบกเข้าไปสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านนะเออแล้วแฟดฝั่งพี่บัสเนี่ยก็ไล่กลับมาเหมือนกันนะฟึบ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 บุกโอ้ยสองร้อยสิบล้านว่ะตอนนี้ฟินิกแมนเราติดโล่นะแล้วชุบไม้หนึ่งทีครับแล้วก็ได้รับฟินิกดิ่งเวหานะเพื่อที่จะขี้โบลอสของพี่บัสออกจากสนามนะไม่งั้นเราจะม่องเท่งนะฝั่งเขาเหลือเลือดขาวไปสิบห้าหลอดนะปุ๊บแล้วก็แฟดเนี่ยได้เวลาล่างตีหนึ่งรอบครับบุกเข้าไปสี่ร้อยสามสิบล้านนะฝั่งเขาติดโล่แค่ตัวเดียวนะก็คือยุงนั่นเองนะแล้วขี้ออกจากสนามไปเหลือห้านะโบลอสของเรากลับมาเกิดใหม่อีกรอบนะปืนใหญ่คำรามถล่มดาวได้เวลาโดดขึ้นฟ้าครับ แล้วก็ฉีด ดูสองร้อยห้าสิบเก้าล้านฝั่งพี่บัสติดโล่ไปสามครับจังหวะนี้ครับแต่ฝั่งพี่บัสได้เปรียบตรงไหนรู้ป่ะตรงที่มีโกคสึคอยรับ damage เองนะเออเขามีโล่โกคสึนะเราไม่มีโล่โกคสึนะตายคือตายนะตายตาเลือกแบบโบลอสอ่ะ <laughs> มาแล้วดาบแดงฝั่งพี่บาสทำงานครับจังหวะนี้ดาวแห่งแสงจากฝั่งพี่บาสครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลา บูเยียแรงจัดครับแปดร้อยสิบสี่ล้านนะภาพพังหน้าจอถึงก็ทำงานเลยนะตอนนี้ฟินิกแมนเกือบตายเนี่ยดาวแห่งแสงจากฝั่งพี่บาสมาอีกหนึ่งทีครับปุ๊บปะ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 โบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับตอนนี้เราแนวหลังเราเริ่มติดโล่บ้างแล้วนี่ครับฟึบแล้วก็ได้เวลาดาวแห่งแสงจากฝั่งเราครับปุ๊บไล่ตีหนึ่งทีครับปะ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 โบเข้าไปสองร้อยแปดสิบสองล้านนะฝั่งพี่บาสติดโล่ไม่ยอดท้อยยังเหลือตัวละสี่เออเหลือตัวละสี่โล่นะกระบองเหล็กฟาดมาที่ยุงของเราเนี่ยหลบได้ทุกดอกเข้ามาแปด damage นะยุงเรามันหลบแบบดิจิตอลอยู่แล้วนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งเราไปหนึ่งที่ฟุบฟุบโบเข้าไปนะครับสองร้อยห้าสิบแปดล้านนะตอนนี้ฝั่งพี่บาสติดโล่ทั้งหมดสี่ตัวดาวจรวดจากยุงของเราครับฟุบป่าเข้าไปครับโบเข้ามาสามร้อยสามสิบสี่ล้านครับจังหวะนี้มา แล้วก็แฟดเนี่ยครับดาวแห่งแสงครับมาอีกหนึ่งที่ปุ๊บมาดูกันว่ากูจะเอาพี่บาสตายสักตัวไหมนะครับ <laughs> ปุ๊บแล้วก็ตอนนี้นะครับคิงฝั่งตรงข้ามนะฝั่งพี่บาสได้เวลาเสียให้พอหวังมาหนึ่งทีนะครับขอให้ดาบแดงที่หัวพี่บาสตายสักตัวไป <laughs> กูว่ากูว่าแหละ <laughs> แล้วก็ดาบแห่งแสงเนี่ยไปอีกหนึ่งทีครับโบเข้าไปครับสองร้อยแปดสิบห้าล้านนะฝั่งพี่บาสติดโล่ไปตอนนี้โล่ไม่ย่อท้อเหลือศูนย์แล้วเนี่ยสำหรับกระบองเหล็กนะแล้วก็ปาสวนก็มาจากยุงโง่แรงจัดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านกูโดนพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านฝั่งกูตายแต่ฝั่งพี่บาสก็ตายเหมือนกันเอ้ยยุงฝั่งพี่บาสก็ตายเหมือนกันนะครับเสียงแห่งความหวังนะความหวังของกูจริงๆนะคิงมาปุ๊บไปโอเคเด้งเลือดให้กับยุงมานะแต่ว่าดาแห่งแสงจากแฟดฝั่งพี่บันนะไปครับฟูฟูฟูโบเข้ามานะโอ้โหสี่ร้อยสิบแปดล้านโอ้โหเรียบร้อยยุงตายนะกูเหลือคิงตัวเดียวนะพี่ ยอมแพ้ ยอมแพ้นะตัวดามง damage คือเราไม่มีแล้วนะเราเหลือแค่คิงเท่านั้นคิงเท่านั้นเนี่ยผมต้องกดข้ามจริงๆนะผมไม่ไหวครับพี่บัตจริงๆนะเออคือ พลังห่างกันประมาณเจ็ดสิบล้านก็จริงนะครับแต่ประเด็นคือตัวละครของ meta กว่านั้นเรามีแค่ยุงตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่เราเอาพี่บัสตายนะครับที่เหลือเขายืนหน้าสลอนกันทั้งทีมเลยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เนี่ยก็เป็นแบบว่าศึกดวลสนุกสนานนะเพื่ออำลาคอบอลแล้วก็เข้าสู่ meta ใหม่ meta จักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะเข้ามาแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่ง morming ไปแสน sub ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับแล้วก็ใครอยากเป็นตัวบั๊กอย่าลืมไปเติมที่ ยี่สิบสี่ Pay นะครับใส่คูปอง morming คุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า bye bye ครับผม
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดี